นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคน ยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ จะได้ตั้งใจฟังธรรม แล้วปฏิบัติตามธรรมนั้นๆ การฟังธรรมพร้อมกับการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจ ให้แน่วแน่มั่นคงภายในดวงจิต การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา ไม่ต้องดูอะไรในเวลานี้ ให้ดูใจของเรา ใจของคนเรานั้น ดวงจิตดวงใจของเราจริงๆได้แก่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจ ที่เราฟังธรรมได้ยินเสียง จดจำอารมณ์อะไรได้ ได้แก่ดวงจิตผู้รู้อยู่ผู้ตั้งอยู่ภายในนี้ อย่าได้หลงไหลไปกับ จิตสังขารที่ปรุงแต่งคิดนึกอะไรต่อมิอะไร จิตพยามารจิตกิเลสจิตตัณหา จิตที่แส่สายไปภายนอก ลุ่มหลงนอกจาก ร่างกายของตัวเองออกไป ชื่อว่าพยามารจิต พยามารนั้นแกมีเสนามาร บริวารมาร มารคือผู้ฆ่าผู้ทำลาย ผู้ผูกมัด ให้จิตใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสกามวัตถุกาม ให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ โลภะจิตไม่มีที่พอ ให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่แล้วอ่ะกิเลสโมหะ อวิชชาตัณหา เจ็ดภายนอกนี้ให้ชื่อว่ามารกิเลส มันคอยฆ่าคอยทำลาย เวลาคนเราจะทำความดี ปฏิบัติบูชาภาวนา มารเหล่านี้แหละมันคอยขัดขวางทางภาวนาของผู้ปฏิบัติ จะนั่งเวลาภาวนาเวลาไหนมันก็คอย ให้เลื่อนที่อยู่ จะนั่งภาวนากลางคืนก็ว่าเป็นเพราะกลางคืนอย่าไปนั่งเลย ภาวนากลางวันก็ว่ามันร้อนมันเรื่องอะไรต่อมีอะไรมันก็ว่ามันไป จิตอย่าไปหลงไหล ได้เวลาภาวนาก็ให้นั่งภาวนาเดินจงกรม นอกนั้นก็ให้นึกภาวนาอยู่ในดวงใจ พุทโธในใจ ธัมโมสังโฆในใจ ไม่ต้องออกปาก เนี่ยวันนึกอยู่เจริญอยู่ในดวงจิตดวงใจของตัวเอง ไม่มีเสียงดังออกมา มันก็ไม่กีดขวางหูใคร การภาวนานี้ท่านว่าภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออก เพราะนึกน้อมอยู่ภายในดวงใจของตัวเอง ทุกขังอริยสัจจังในโลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์ ทุกข์เป็นของจริง เป็นของจริง เป็นของมีอยู่อย่างนี้ ให้จิตใจเรามาสงบตั้งมั่น จึงจะเห็นว่าทุกข์จริง เมื่อจิตไม่อยู่ในกายวาจาจิตของตัวเอง ไปอยู่ภายนอก ห่วงคนนั่นห่วงคนนี้ ตัวเราจะตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ห่วง ไม่ดูตัวเราเอง มัวไปดูตัวคนอื่น เป็นห่วงคนอื่น ไม่ได้คิดให้ดีว่า เมื่อเราเกิดมา ได้อะไรมา มีสามีภรรยา วัตถุเข้าของอะไรหอบหิ้วมาจากท้องแม่มีหรือ เห็นแต่เปลือยกายมาด้วยกันทุกคนทั้งหญิงทั้งชาย เมื่อเกิดมาแล้ว ด้วยอำนาจกิเลสตัณหา จิตไม่สงบระงับ จิตไม่ตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ ก็ดิ้นรนวุ่นวายหาเอามา นี่เพิ่นว่าตัณหา มันหามาตันหามาปิดหามา ให้เป็นเครื่องทุกข์เครื่องร้อน เวลาภาวนาทำใจให้สงบพุทโธในดวงใจเพิ่นให้ตัดตัณหา สิ่งใดมันอยู่นอกกาย จิตก็ให้รู้เท่าทันไว้ อย่าได้ไปหลง ภาวนาพุทโธอยู่ในใจ แม้ตัณหานั้นมันจะเข้ามาอยู่ในภายใน ได้แก่กิเลสราคะ กิเลสโทสะ กิเลสโมหะ กิเลสตัณหาเหล่านี้ จะต้องทำใจให้สงบตั้งมั่น จึงจะถอนกิเลสเหล่านี้ได้ จึงจะละกิเลสเหล่านี้ได้ ดูองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์นั่งสมาธิภาวนาใต้ควงไม้โพ กำหนดอนาปาลมหายใจ เตือนใจของพระองค์ว่า มะละนังเมภวิสติ เราต้องตายทุกลมหายใจเข้า ตายทุกลมหายใจออก ลมหายใจเข้าออกคือบอกกรรมฐาน จิตใจของพระองค์ก็สงบระงับ เลิกละความมัวเมาต่างๆ อันเป็นอารมณ์ภายในได้เด็ดขาด ในคืนวันนั้นเองพระองค์ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์พระศาสดาจารย์ของเราทั้งหลาย จึงได้โปรด พุทธบริษัท ให้เจริญรอยตาม ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา สาวกทั้งหลายทั้งนักบวชนักบ้าน คฤหัสถ์และบรรพชิต สมัยก่อนโน้นท่านตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา พิจารณาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จนเลิกละปลดปล่อยได้ทุกอย่างทุกประการ เมื่อญาณเมื่อปัญญาวิชาเกิดขึ้นในดวงจิตของท่านแล้ว กิเลสความโกรธความโลภความหลงแม้น้อยหนึ่งท่านก็ละทิ้ง ไม่ตามมันไม่เก็บมาไว้อีก สิ่งใดมันล่วงไปแล้วก็ให้ล่วงไปหมดไป เรื่องราวอะไรที่ยังไม่มาถึงท่านก็ไม่ไปคว้าเอามา ในเวลาปัจจุบัน จิตใจของท่านก็เพียรภาวนาเลิกละ กิเลสความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตน ความยึดชาติยึดตระกูล ความยึดถือว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเรา เป็นของเราที่ไหนตายแล้วเอาไปได้หรือ ยังไม่ตายก็เอาไปไม่ได้แล้ว เพราะนั้นอย่าได้ประมาท ผู้ใดจิตใจไม่สงบระงับไม่ตั้งใจปฏิบัติภาวนาชื่อว่าเป็นคนประมาท คนประมาทมัวเมานั้นท่านว่าเหมือนคนตายแล้ว ธรรมดาว่าคนตาย ทำอะไรไม่ขึ้น ทำอะไรไม่ได้ จะไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่รู้เรื่องทั้งนั้น พอจิตออกจากร่างกายก็เรียกว่าตาย ทำอะไรไม่ได้แล้ว แม้ตายแล้วเวลามนต์พระไป ทำบุญทำทานพวกญาติกาวงศาผู้ยังเหลืออยู่ก็ มีวิธีการทำบุญขึ้น เวลาพระให้ศีลก็ไปเคาะหัวโลงป่งป่ง ให้ลุกขึ้นมารับศีล รับอะไรมันตายแล้ว เวลายังอยู่ไม่รับศีลห้าก็ไม่รับไม่รักษาศีลแปดก็ไม่รักษา ไปวัดไปวาก็ไม่ไป ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ไม่สน ตายแล้วก็ สั่งลูกเมียสามีภรรยาเพื่อนฝูงว่าให้ตายแล้วให้ไปไว้วัดนั้นวัดนี้นะกระดูกของข้า ตายแล้วยังเหลือแต่กระดูกเอาเข้าวัด ไม่มีประโยชน์อะไร เข้าเดี๋ยวนี้ภาวนาเดี๋ยวนี้ละกิเลสเดี๋ยวนี้แหละ ยังเหลือแต่กระดูกกระดูกมันก็เหมือนธาตุธรรมดาแผ่นดินขี้ดินก้อนดินเม็ดหินเม็ดทรายก้อนหินเหมือนกัน ในเมื่อเวลาจิตใจยังคลองอยู่ในร่างกายอย่างเวลานี้เดี๋ยวนี้ ให้รีบทีเดียวรีบเร่ง ไม่เร่งรีบจริงๆเราไม่ทัน ชีวิตของคนเราไม่ว่าเด็กหนุ่มแก่ มันเท่าๆกัน เท่ากันอย่างไร มันตายได้ทุกเพศทุกวัยตายได้ทุกเวลา ตายได้ทุกลมหายใจ เท่ากันก็ว่าถ้าเราไม่รีบเร่งแล้วจะไม่ทัน ท่านเปรียบอุปมาเหมือนว่าบุคคลหนึ่ง ไปตัดไม้ต้นใหญ่สักต้นหนึ่ง เขาฟันข้างหน้าฟันข้างหลัง มันจวนจะหักอยู่แล้ว หรือว่ามันกำลังเอ็นลงไปจะหักอยู่แล้วนะ จะเอาอะไรทันนะเวลานั้นไม่ทันแล้ว ไม้จะหักลงไป ชีวิตของแต่ละบุคคลที่ตั้งขึ้นมาเป็นรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคล จะเป็นพระเป็นเณรผ้าขาวนางชีนุ่งดำนุ่งสีอะไรก็ตาม มันก็เหมือนต้นไม้กำลังโค่นลงไปตามต้นไม้กำลังจะหักอย่างนั้นแหละ แต่เพราะความประมาทมัวเมาในหัวใจของเราไม่ภาวนา จึงมองไม่เห็น ชีวิตเป็นของน้อยก็มองเห็นว่าเป็นของมาก มันมากที่ไหน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า อัปปังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของน้อย น้อยเหลือแต่ลมหายใจ อายุ ชีวิตของเรามันไม่ใช่ว่าวันคืนเดือนปีที่เรานับกัน พบกันแล้วก็ถามว่าอายุได้เท่าไร ได้เท่านั้นปีได้เท่านี้ปี มันได้ที่ไหน มันหมดไปสิ้นไป มันได้อยู่ก็เวลาปัจจุบันลมหายใจเข้าออกอยู่นี่เท่านั้นแหละ ได้อยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น อดีตมันก็ไม่ได้ มันหมดไป อนาคตก็ยังไม่มาถึง ให้เร่งรีบภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก เราทุกคนเป็นคนประมาทมัวเมามาแล้ว แล้วจะมัวเมาไปอีกก็ไม่มีที่สิ้นสุด จงรวมจิตใจ ให้สงบระงับตั้งมั่นภายในดวงใจ เดี๋ยวนี้เวลานี้เรื่อยไป เมื่อความตายมาถึงเข้า จิตจะไม่หวั่นไหว ไม่กลัวตาย ตายเมื่อไรมันก็เท่าเท่ากัน ตายเวลาเด็กมันก็เท่ากันกับตายเมื่อร้อยปีข้างหน้า ตายเวลาหนุ่มมันก็เท่ากัน เย่งแก่ชราห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไปหน้าละมันเอาไปไว้ที่ไหน ตายแล้วก็ทิ้งในโลกนี้เอาไปได้ที่ไหน เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้นั่งกระดูกแขวนคอ มาหลงยึดมั่นถือมั่นทำไมเล่า เร่งรีบภาวนาพุทโธในใจของตนลงไป ไม่ต้องมาห่วงแผ่นดิน ไม่ต้องมาห่วงง่วนดินสะเก็ดดิน มากินง่วนดินสะเก็ดดินอยู่ ไม่มีที่สุดที่สิ้น มาอาศัยตัณหาอยู่ กามตัณหา ภวะตัณหา วิภวะตัณหา ตัณหาพามาเกิด ตัณหาพามาแก่ ตัณหาพาเจ็บไข้ได้ป่วย ตัณหาพามาตาย ตายแล้วตัณหาพาให้ไปเกิดใหม่อีก นี่แหละมันวุ่นวายที่สุด ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ฟังธรรมทั้งหลาย เมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้ว อย่าได้ประมาท ไม่ต้องไปรอว่าพรุ่งนี้ปรืนนี้จึงจะภาวนาทำความเพียรละกิเลส ตั้งใจตั้งใจลงไปเดี๋ยวนี้เวลานี้ เรื่องอะไรที่ไม่สงบระงับเลิกละทิ้งขว้างออกไป ตั้งใจเหมือนกับว่า เดี๋ยวนี้เราจะตายอยู่แล้ว กำลังจะหมดลมหายใจอยู่เดี๋ยวนี้เวลานี้ เราไปห่วงใคร เอาไปได้หรือ ลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยาตายแล้วเอาไปได้หรือ เมื่อไม่รู้ก็ดูคนอื่นเขาตายไป พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราทั้งหลายเขาไปไหน ทำไมจึงไม่เห็นหน้าเห็นตา ก็เขาตาย ก็เขาตายเราก็ตายอย่างนั้นสิ ประมาทมัวเมาไม่ได้ เร่ง เร่งความเพียร เพียรอะไร เพียรละความโกรธที่มีอยู่ให้มันเบาไปบางไปจนถึงขั้นหมดสิ้นไปนั่นแหละเรียกว่าทำความเพียร เพียรละกิเลสความโลภโลภะจิตนะ ราคะตัณหา กิเลสโลภะไม่มีที่พอได้อย่างนี้แล้วอยากได้อย่างอื่นต่อไป ดีอย่างนี้แล้วอยากดีอย่างอื่นต่อไป ให้ชื่อว่าโลภะ มีเท่าไรไม่พอ ตายเมื่อใดแล้วก็จบอยู่แค่นั้น พอ ตายแล้วมันก็ยังไม่พอ เพราะว่าจิตมันยังหลงอยู่ คนที่ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเงินทอง วัตถุเข้าของ หลงอยู่ในเงินทอง หลงอยู่ในอัตในสตางค์ หลงอยู่ในความอยากได้ วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทอง นี้มันก็ตายไปก่อน ตายไปก่อนเขาก็เอาเงินเหรียญยัดใส่ปากให้ ตาแกนี่มันไม่พอสักที เอาเงินยัดใส่ปาก เขาไม่ให้มากให้บาทหนึ่ง ไปถึงป่าช้าเผาไฟก็ไปกองอยู่นั้น นี่แหละเจ้าโลภะตัณหา ไม่พอ ไม่พอในวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทอง ตายแล้วเขาเอาเงินเหรียญยัดปากให้ ไปซื้อขนมกิน ซื้อที่ไหนตายแล้วไม่มีเรื่อง รีบภาวนาเข้าอย่าไปห่วงนั่นห่วงนี่วิตกวิจาร พระพุทธเจ้า พระองค์ตัดบ่วงห่วงอาลัยกิเลสตัณหาในจิตใจของพระองค์หมดสิ้น จึงได้ชื่อว่าสัพพัญญูพุทธะ พระองค์ละกิเลสราคะ ละกิเลสโทสะ ละกิเลสโมหะ จนหมดสิ้นไปพร้อมกับวาสนา กิริยากายวาจา อันใดไม่เรียบร้อย พระองค์ก็เรียบร้อยหมด ชื่อว่าวาสนาบารมี เราทุกคนทุกดวงใจ อย่ามานิ่งนอนใจ ว่าเราสบายอยู่ จงเห็นว่าตัวเราทุกคนนี้ไม่ใช่สบาย ทุกขังอริยสัจจังมันสบายอย่างไร ชาติความเกิดเป็นทุกข์ เกิดมามันก็เป็นทุกข์ นอนอยู่ในท้องแม่เก้าเดือนสิบเดือนก็เป็นทุกข์ เกิดออกมาคลอดออกมาแล้วก็เป็นทุกข์อยู่ข้างนอก แม้จะเจริญวัยใหญ่โตมาจนถึงแก่เฒ่าชรามันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ ทุกข์ตามธรรมชาติมันแก้ไม่ตก พระองค์ให้แก้ทุกข์ใจ ใจอย่าไปทุกข์แทนคนโน้นคนนี้ อย่าไปห่วงคนโน้นคนนี้ เขาเกิดมาเอง เขาแก่ไปเอง เขาเจ็บไข้ เขาตายไปเอง เขายังมีกิเลสราคะโทสะโมหะก็เกิดมาอย่างนั้นอย่างนี้แหละ อย่าไปยึดไปถือว่าลูกของเราเมียของเราผัวของเรา ตายแล้วไปได้หรือ จิตให้รู้เท่าทันอยู่ภายใน รู้จักสงบระงับ เยือกเย็นสบายอยู่ในหัวใจของตัวเอง ไม่ให้จิตโลเลโลเลนะ ละทิ้ง โลภะจิต โมหะจิตหลง โทสะจิตประทุษร้าย ปล่อยวางให้มันหมดสิ้น ให้ใจใสสะอาด ให้จิตใจตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติ ตาเห็นโลกก็อย่าได้ โลเลลุ่มหลงไปตามรูป รูปดีรูปสวยรูปงามมันงามไปถึงไหน ตายแล้วเน่าเป็น ผีเน่าไม่ได้ดูหรือ ตายแล้วเขาไปฝังดินทิ้ง ตายแล้วเขาเอาไปเผาไฟทิ้ง มันไปถึงแค่นั้น จิตใจในเวลาปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงที่สุด ตาเห็นรูปก็ไม่หวั่นไหวภาวนาได้ หูได้ฟังเสียงก็ไม่หวั่นไหวภาวนาได้ จมูกดมกลิ่นเหม็นหอมก็ให้ภาวนาได้ ได้บริโภค อาหารการกิน อร่อยอร่อยไม่อร่อยอร่อยก็ ไม่ให้จิตใจวุ่นวาย สงบจิตสงบใจอยู่ภายในใจของตัวเองให้ได้ ไม่ให้โลเลในอาหารการกิน ไม่ให้โลเลในที่หลับที่นอน ตั้งจิตให้มันแน่วแน่ <coughs> เหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ในสมัยครั้งพุทธกาล ดูพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธ พุทโธมาจากไหนมาจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านทำอย่างไรจึงได้เป็นพุทโธขึ้นมา ท่านทำบุญทำทาน เรียกว่าบำเพ็ญทานบารมี บำเพ็ญศีลบารมี บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี บำเพ็ญปัญญาบารมี บำเพ็ญวิริยะบารมีความภาคความเพียร บำเพ็ญขันติบารมี บำเพ็ญสัจจะบารมีบำเพ็ญอธิฐานบารมี บำเพ็ญเมตตาบารมีบำเพ็ญอุเบกขาบารมี พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญธรรม บารมีเหล่านี้แหละ ผลที่สุดเมื่อบารมีเต็มรอบบริบูรณ์ ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์มีความเมตตาแก่สัตว์ มีความกรุณาสงสารสัตว์ มีความมุทิตาแก่สัตว์โลกทั้งหลาย มีความอุเบกขาในจิตใจของพระองค์ นำพระทัยใจพระพุทธเจ้า จึงเป็นผู้วางเฉยได้ ไม่สะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายใดๆ เรียกว่าไม่หนี ไม่กลัว ไม่หวาดสะดุ้ง ไม่มีขนพองสยองเกล้า เพราะจิตใจของพระองค์ เป็นอุเบกขาจิต วางเฉยได้ ตั้งมั่นได้ หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลาย แต่เราท่านทั้งหลายมันอยู่ในขั้นยังไม่หลุดไม่พ้น เราจะเป็นนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆไม่ได้ ทำภายในได้แก่การปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม ตั้งอกตั้งใจให้เต็มที่ เมื่อตั้งใจได้เต็มที่ จิตสงบตั้งมั่น ปัญญามันก็เกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นเต็มที่ ญาณอันวิเศษ เห็นตัวกิเลสทุกตัว เลิกละกิเลสได้หมดสิ้น จิตใจก็เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลส ให้ตั้งอกตั้งใจ ไม่ใช่ว่าให้มันไปเองไหลไปเองเหมือนแม่น้ำไม่ได้ ต้องประกอบต้องประทำ ต้องปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ให้จิตใจท้อถอย ไม่ใช่เหมือนคำพูดพูดว่าทุกคน ที่เกิดมาแล้วต้องไหลไปสู่นิพพานเอง โดยไม่ต้องบำเพ็ญปฏิบัติบูชาภาวนาประการใด อันนั้นท่านว่าความหลงความไม่รู้ ฉะนั้นเราต้องทำ ทำหมายถึงว่ากายก็ บำเพ็ญธรรม เว้นจากหลัก ที่เป็นโทษเรียกว่าศีล รักษาศีล วาจาก็ต้องระวัง วาจานี้คำพูดนี้ พูดดีก็มีสีแก่ตัว พูดชั่วอัปปลาชัย จิตก็ให้ระลึกโยในพุทโธคุณพระพุทธเจ้า ธัมโมคุณพระธรรม สังโฆคุณพระสงฆ์ ระลึกโยในกายวาจาจิตของตน ระลึกโยในมรณะกรรมฐาน ตัวเองต้องแตกต้องตายแน่ๆ อย่ามาหลงเพลิดเพลินอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียง ตั้งใจภาวนาในใจให้ได้ตลอด ไม่เลือกว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก นั่นแหละสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง